สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับ แหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชม 6 ล้อท้ายลาดนะครับ FC9J 175 แรง ปี 60 ไมล์น้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กัน 69,000นะครับ ภายในนะครับเดิมๆ ปี 60 ยางสภาพดีนะครับ ขึ้นแมคโครเล็กได้สบายนะครับ 890,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีจัดเต็มนะครับ จัดได้ล้นๆเลย สนใจสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่บนหน้าจอนะครับ มีทั้งเบอร์โทรและ ID Line หรือจะสอบถามเส้นทางมาชมรถนะครับ เข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆ แล้วกดนำทางมาได้นะครับสำหรับเส้นทางมาชมรถ รถบรรทุกเยอะแยะมากมายนะครับ เครื่องจักรกลหนักนะครับ สนใจหรือหารถแบบไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ ร้านมาง่ายๆนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ วันนี้นะครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวเร่งให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับ เครื่องดีนะครับแอร์เย็นนะครับ สวัสดีครับ